ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาปฐมนิเทศกันนะครับ นักศึกษากลุ่มของครูอุครูวิรยุทธ์ทับสมบัติ ส่วนนักศึกษาเก่าก็รหัสเดิมก็เคยพบกลุ่มกันมาเรื่อย อันนี้เรามาปฐมนิเทศออนไลน์ของภาคเรียนที่หนึ่งทับสองห้าหกห้านะครับ ส่วนนักศึกษาใหม่วันนี้ก็มา เหมือนแม่ๆที่เคยถามว่ามาเรียนเพื่ออะไรกศนวันนี้เราจะมาทำความรู้จักว่ามาเรียนเพื่ออะไรหนึ่งมีวุฒิการศึกษา เพราะว่าไม่มีวุฒิเราเป็นอสมเราก็อยากได้วุฒิ เห็นอยู่บ้านถามกันทำไมไม่เอาแม่ไปเรียนบ้าง แก่แล้วเรียนได้ไหมได้เหมือนกัน เพราะว่าเราจะดี วันนี้เราจะมาทำความรู้จักรู้จักกันคร่าวๆของการเรียนกศน ครับ การจบการศึกษาของกศนก็ประถมก็จะประมาณ วิชาบังคับก็จะประมาณสามสิบ หก กับ วิชาเลือกเสรีสิบสอง ส่วนม.ต้นก็วิชาบังคับก็สี่สิบหน่วยกิต วิชาเลือกเสรีก็สิบหกหน่วยกิตม.ปลายก็จะสี่สิบสี่หน่วยกิตและวิชาเลือกเสรีก็จะสามสิบสองหน่วยกิต และการมาเรียนเราก็ต้อง มาพบกลุ่มบ้างและมาร่วมกิจกรรมบ้าง ถ้าไม่มาร่วมกิจกรรมก็ไม่รู้เพื่อนชื่ออะไรเราก็มาเลือก ส่วนแม่ๆที่เคยเรียนมาแล้วหรือพี่ๆน้องๆที่เรียนมาแล้ว นักศึกษาที่เคยเรียนมาแล้วก็จะเข้าใจ บางคนอาจจะไม่เข้าใจเหมือนเรียน ในระบบมาโรงเรียนทุกวัน ถ้าเรามาได้ก็ยิ่งดีแต่ถ้ามาไม่ได้วันไหนติดธุระเราก็เรียกมาเรียนได้ ตามจริงกลุ่มของกศนถ้าผมจัด จัดตารางเรียนก็ วันอังคารก็จะประถม วันพุธก็จะมต้น พฤหัสก็จะมามปลาย แล้วถามผมว่าถ้าประถม วันพุธไม่ว่างเรามาเรียนวันพฤหัสได้ไหมอย่างนี้ได้ เรียนคู่กับมปลายไปเลยได้ความรู้สองอย่าง หรืออาทิตย์นี้ไม่ว่างเลย ก็อยากให้ว่างแต่ก็ได้ก็ปรึกษากันบ้าง ส่วนกลุ่มไลน์ที่ผมไปรับสมัครผมก็ ให้ไลน์ไปแล้ว Facebook ผมก็ชื่อตามชื่อผมเลยวิรยุทธ์ทัพสมบัติ ส่วนเราเรียนที่ไหนถ้าเราอยากมาพบกลุ่ม มันก็อาจจะมีบ้างอยู่ที่กศนตำบลอยู่ที่กศนอำเภอโนนสะอาดกศนตำบลอยู่ไหนนักศึกษาใหม่อาจจะยังไม่รู้จักกศนตำบลก็อยู่บ้านหนองกรุง หนองกรุงศรีข้างอนามัยบ้านหนองกรุงศรี เวลามาร่วมกิจกรรมคุณครูถ้าไม่มีรถอยากไปร่วมกิจกรรมทำยังไง ก็ลองปรึกษาคุณครูดูเผื่อมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆเพราะว่านักศึกษา ของกศนมีแต่คนรวยๆแม่นปะครับแม่แม่นครับ ตอบแทนเนาะ ครับวันไหนที่มาเรียนได้เราก็มาวันไหนที่ ไม่สะดวก เราก็จะมี ข้อสอบหรือมีใบงาน ไปให้ถึงบ้าน ถ้าถามเพื่อนแล้วคุณครูทำไมไม่ได้ไปงานสักที เพราะว่าไม่ได้ไปพบกลุ่มก็โทรปรึกษาคุณครูได้ที่เบอร์โทรที่คุณครูแจ้งไปล่วงหน้าแล้ว ตอนไปรับสมัคร ถ้าอาทิตย์นี้ฝนตกมาไม่ได้ดำนาก็เข้าใจมันเป็นตาม เพราะว่าช่วงนี้ช่วงเทศเทศกาลดำนา หรือหว่านข้าวของหมู่บ้านเรา คุณครูก็ไม่ได้ใจดำเพื่อจะ